โอ้ย
กองเย็นสับเปลี่ยนพักเท้าด้วย
มาดีครับ เจอดิพี่ ไอ้พาตัวโรมาข้อหาอะไรครับ
เออ
ครับ
ประชามติครับ
ครับ
แองเอ้ย <laughs> คือวันนี้จริงๆผมมาทำ
อ่ะบอกอะไรหน่อยครับไลฟ์อยู่
ทีสิสนะครับที่ธรรมศาสตร์นะฮะเนื่องจากว่าที่ปรึกษาเขาอยากได้ หนังสือว่าผมจะทำเรื่องว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าแล้วก็มาจะมาเป็นวิทยากรนะครับให้ทางงานของทางนิวนิวเขานะฮะ
อืม
ปรากฏว่าระหว่างที่ผมอยู่ที่ห้องสมุดตรง ตรงห้องสมุดของกรุงเทพนะครับก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการแสดงหมายจับนะครับก็ตามกระบวนการจับก็ถูกต้องนะครับเพียงแต่ผมค่อนข้างแปลกใจนะครับว่าทำไมอยู่ๆต้องเป็นวันนี้ผมกำลังสงสัยว่ามันเป็นที่ พรุ่งนี้ผมจะไปที่หน้าเอ่อทำเนียบหรือเปล่าเพราะว่าผมจะไปยื่นหนังสือเพื่อสอบถามเกี่ยวกับรถไฟไทยจีนนะครับผมไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วคดีที่ที่ที่ถูกจับวันนี้เนี่ยมันมันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่นะครับ
อืม ครับ
ก็ ครับถือว่าเซอร์ไพรส์มากฮะ
<laughs> งงเลยเมื่อกี้
ใช่ครับเพราะว่าผมผมกำลังจะทำวิทยานิพนธ์นะฮะ
อืม และคือเมื่อกี้โดนจับอยู่ที่หอสมุด
ใช่ครับโดนในหอสมุดครับ
อ๋อครับ
กำลังหาที่นั่ง
โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สน.ชนะสงครามกันนะครับเดี๋ยวนี้มากัน
ขออนุญาตก่อนได้ไหม
ใช่ไหมครับแต่ผมเข้าไปด้วยกัน
เข้าได้เลยแต่ปิดอันนี้ก่อนได้ไหม
ด้วยนะได้
ให้นะเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่ว่าจะถ่ายตรงไหน
โอเคงั้นเดี๋ยวผมค่อยเข้าไปที
เข้าได้เข้าได้เข้าได้เป็นแต่ว่า
ได้ปิดก่อนโอเคครับครับได้ได้
แต่เข้าได้นะ
ได้ค่ะเดี๋ยวผมเดินเข้าไปครับ ขณะนี้โดมก็ยังอยู่เขาพาไปข้างในนะครับเขาบอกว่าไม่ให้ไม่ให้อัด นะครับตอนนี้เขาก็บอกไม่ให้อัดนะครับให้ปิดแล้วก็ให้เข้าไปอยู่เป็นเพื่อนโรมได้ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งความคืบหน้านะครับ ก็อยู่ที่สน.ชนะสงครามนะครับ ใครจะมา เยี่ยมมาอะไรเงี้ยมาได้ที่ตรงนี้นะครับ